หมาแกงที่โคตรอร่อยแบบซดจวักไม่เกินจริงอะคุณ คือผมกับเพื่อนเว้ยมาทำงานที่จังหวัดอยุธยา แล้วเจออาจารย์อัชราที่เป็นคนพื้นที่เขาบอกว่า ถ้ามาที่อยุธยาแล้วอยากกินอาหารอีสานที่ทำถึงๆนะ ต้องมาลองที่ร้านนี้ที่อยู่ในซอยแถวข้างๆดูโฮมอยุธยา และพอผมตามรอยเขามาทีแรกก็สั่งเมนูนู้นเมนูนั้นเมนูนี้ เลยทำให้มาเจอพระเอกของคลิปนี้ แกงผักหวานไข่มดแดงครับ ชื่อมันอาจจะดูยากนิดนึงนะแต่ฟังผมก่อน คือผมอ่ะไม่เคยชอบกินเมนูนี้มาก่อน แต่พอผมได้ลองช้อนแรกแค่นั้นเลยคุณอื้อหือมันโคตรเด็ดเลยคุณกลิ่นซุปปลาย่างอย่างหอมมาก คือมันหอมมากหอมจนโดดเด่นจนทำให้รสชาติทุกอย่างมันอูมามิไปหมดเลย แล้วน้ำซุปนะอื้อหือรสชาติเข้มข้นเค็มนำแต่ไม่โดดเคล้ากับกลิ่นและรสชาติของผักหวานที่เราเคี้ยวไปโคตรกรุบโอ้โห คุณขีดเลยอร่อยมาก แล้วเขายัง top up ให้มัน very good ขึ้นไปอีกด้วยไข่มดแดงอ่ะโอ้โหบึดจำบึดเอาจะหวักซดจนหมดถ้วยอ่ะคุณ และร้านนี้คือร้านตำนัวครัวป่าครับ อยู่ในซอยหมู่บ้านนาราวดีซอยข้างๆดูโฮมอ่ะโคตรเต็มสิบให้สิบเอ็ดเลยอะคุณ